สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง อาร์ เค Auto Garage วันนี้เรามาพบกับรีวิวรถยนต์ SUV ขนาดคอมแพคที่หลายคนรอคอยกันอย่าง สองพันยี่สิบหก MG ZS รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมมากในตลาดประเทศไทย และตอนนี้ MG ได้อัปเกรดมันให้เหนือกว่าเดิมทั้งในด้านดีไซน์ ความหรูหราเทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและคนที่ชอบเดินทางไกล ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน สองพันยี่สิบหก MG ZS รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับงานออกแบบที่ปรับโฉมใหม่ทั้งหมด ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้นด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ พร้อมลวดลาย diamond grille ที่สะท้อนความสปอร์ตหรูได้อย่างลงตัว ตัดกับโลโก้ MG ตรงกลางที่ใหญ่และเด่นชัดเพิ่มความพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ชุดไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Light ที่ออกแบบให้มีลวดลายเฉพาะตัวดูแหลมคมและมีเอกลักษณ์เสริมความล้ำยุคส่วนกันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูกว้างและมั่นคงขึ้น พร้อมช่องรับลมและลิ้นกันชนล่างที่ช่วยเพิ่มความดุดัน เมื่อมองด้านข้างตัวรถดูมีเส้นสายที่โค้งมนและลื่นไหลมากกว่าเดิม เพิ่มความหรูแบบ SUV ยุคใหม่เส้นตัวถังยกสูงและซุ้มล้อขนาดใหญ่ทำให้ดูทรงพลัง มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและทันสมัย กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเลดและมือจับประตูโครเมียมเพิ่มความหรูหรา ส่วนด้านท้าย MG ZS สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการออกแบบใหม่หมดเช่นกัน โคมไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Signature Light ที่มีดีไซน์เฉพาะตัวให้ความรู้สึกหรูหราและมีมิติกันชนหลังออกแบบให้เข้ากับดีไซน์ทั้งคัน เพิ่ม diffuser และเส้นโครเมียมตกแต่งให้ดูสปอร์ตขึ้น พร้อมโลโก้ MG ขนาดใหญ่ตรงกลาง พูดได้เลยว่าภายนอกของ MG ZS รุ่นนี้ถือว่าก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนมาก ทั้งความหรูความสปอร์ตและภาพลักษณ์โดยรวมที่ยกระดับขึ้นไปเทียบกับรถยุโรปได้เลยทีเดียว มาที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างต้องบอกว่า MG ทำการบ้านมาอย่างดีภายในของ สองพันยี่สิบหก MG ZS ดูหรูขึ้นและมีเทคโนโลยีมากขึ้นตั้งแต่เปิดประตูเข้าไป การออกแบบใช้แนวคิด Smart Comfort Cabin ที่เน้นความเรียบหรูผสมผสานความทันสมัย วัสดุภายในใช้หนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ตัดด้วยลายตะเข็บสีแดงเพิ่มความสปอร์ต เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้นั่งสบาย รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่โอบกระชับแบบสปอร์ต ด้านหลังพื้นที่นั่งกว้างขวางนั่งได้สบายแม้เดินทางไกล พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต สาม ก้าน หุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมระบบเสียงและระบบช่วยขับขี่ หน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอล Full แอล ซี ดี ขนาด สิบสอง นิ้วแสดงข้อมูลชัดเจนทั้งมาตรวัดความเร็ว ระดับพลังงานระบบช่วยเหลือการขับขี่และโหมดการขับขี่ ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย Hello MG ที่สามารถควบคุมแอร์เพลงหรือระบบนำทางได้เพียงแค่พูดออกคำสั่ง ระบบเสียงจากลำโพง หก ตัวให้มิติของเสียงที่ดีและคมชัด นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัล แยกอุณหภูมิซ้ายขวาช่องแอร์หลังและที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพื้นที่เก็บของในรถถูกจัดวางได้อย่างชาญฉลาด ให้ความสะดวกในการใช้งานทุกวัน พูดถึงสมรรถนะบ้าง MG ZS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร สาม สูบเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที แปด สปีดจำลองเกียร์ที่ให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่องและนุ่มนวล อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าทำได้ดีสำหรับรถในคลาสนี้ ขับสนุกแซงมั่นใจโดยเฉพาะในโหมดสปอร์ตที่ตอบสนองคันเร่งไวขึ้นการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำและระบบการสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ให้เกาะถนนมากขึ้นแต่ยังคงความนุ่มสบาย นอกจากเวอร์ชั่นเครื่องยนต์เบนซินแล้ว ยังมีรุ่น MG ZS EV สองพันยี่สิบหก ที่เป็นไฟฟ้าล้วนให้เลือกด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และสามารถชาร์จเร็วจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ในด้านระบบความปลอดภัย MG ZS จัดเต็มเช่นเคยมาพร้อมระบบ MG Pilot สองจุดศูนย์ ที่รวมฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยขับขี่เหล่านี้ทำให้ MG ZS สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ให้ความมั่นใจทั้งในเมืองและการเดินทางไกล โดยเฉพาะในถนนประเทศไทยที่มีทั้งโค้ง ทางชันและสภาพแวดล้อมที่หลากหลายรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับราคาคาดการณ์ของ สองพันยี่สิบหก MG ZS ในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดราว เก้าแสนห้าหมื่น บาท ส่วนรุ่น ZS EV สองพันยี่สิบหก จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาทถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ ความปลอดภัยและดีไซน์ที่ได้รับ โดยรวมแล้ว MG ZS สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่และครอบครัวขนาดเล็กที่มองหารถ SUV ที่มีดีไซน์หรูทันสมัยขับขี่ง่ายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีแบบยุคใหม่ ทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายครบทุกด้าน ถือว่า MG ทำได้ดีและก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่น่าจับตามองที่สุดในตลาดไทยตอนนี้ ใครที่กำลังมองหา SUV ราคาจับต้องได้แต่ฟีลลิ่งเหมือนรถยุโรปคันใหญ่ ต้องบอกเลยว่า MG ZS สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่ก็คือรีวิวแบบเต็มของเราในวันนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง อาร์ เค Auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ